สวัสดีพี่น้องครีเอเตอร์ทุกท่านนะครับผม มื้อนี้กะกรีดยางผิดเป้าไปจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้กะสายแล้ว มื้อนี้มาซ้ำเช้าเนาะครับผม สิพามาเลาะเบิ่งต้นยางในเวลายามมื้อเช้าตอนกลางวันเนาะ ต้นยางกะกรีดแล้วเนาะพี่น้อง กรีดแล้วใหม่ๆ น้ำกะยังไหลติ้งๆ อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้กะ 3 โมงเนาะ 3 โมงแล้ว หิวข้าวจักหน่อยเลยเนาะพี่น้อง อันนี้กะสวนยางกะสิฮกแหน่จักหน่อยเนาะ เพราะว่าบ่ไหวเนาะพี่น้อง 12 ไร่ 12 ไร่อยู่ในบริเวณนี้กะหลายต้นเติบ กะมาเฮ็ดงานทั้งกลางวันกลางคืนเนาะ รู้สึกเหนื่อยอ่อนเพลียนะ อันนี้เต็มนะครับผม ต้นมันใหญ่ อุดมสมบูรณ์ ตอนนี้กะหลายๆ คนเนาะ กะคงสิกินข้าวเช้า แต่สำหรับชาวไร่ชาวสวน ชาวสวนยางเนาะพี่น้องเนาะ กะยังคงบ่ได้กิน เต็มเนาะพี่น้อง กะอดทนเนาะ เฮาบ่มีเงินดำเงินเดือนคือเพิ่นนะ ตอนนี้กะอยู่ไปวันๆ เนาะ ด้วยความหวังเล็กๆ น้อยๆ เนาะครับผม อันนี้ก็เป็นผลงานที่เฮาเฮ็ดไว้หลายปีก่อน ก็ดีใจเนาะพี่น้อง ที่มีโอกาสได้ปลูกยางไว้เนาะ ถ้าบ่มีสวนยางที่ปลูกไว้นี่ก็คงสิลำบาก แต่ตอนนี้ก็บ่มีรายได้อื่นเนาะ อันนี้ก็เป็นหน้าแล้ง บ่มีรายได้เสริมอย่างอื่นก็มากรีดยางเป็นหลักเนาะพี่น้อง กรีดยางเป็นหลัก เพื่อว่าสิสร้างรายได้ เฮามาหวังพึ่งเงินในอากาศเนาะครับผม มาทำเฟซบุ๊ก มื้อนี้กะผมอยู่ในช่องยูทูบก็มีเนาะพี่น้อง ทำเฟซบุ๊กพร้อม ทำยูทูบพร้อมเนาะ สองอย่าง สามอย่าง เพื่อว่าสิมีรายได้เนาะครับผม ฝั่งทางนี้กะกรีดมื้อคืนนี่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อคืนนี่กรีดฝั่งนี้มันบ่แล้ว ก็เลยได้มาซ้ำเช้า มื้อนี้กะเรียบร้อยเนาะครับผม มื้ออื่นกะเป็นวันพฤหัส กะคิดว่าคงสิสร้างรายได้ได้พอสมควรเนาะ สำหรับวีคนี้กะอาทิตย์ต่ออาทิตย์เนาะพี่น้อง ตอนแรกก็คิดว่าสิเอา เป็นวิกเนาะครับ วิก 2 วิก เดือนหนึ่งก็เฮ็ดเป็น 2 วิก แต่ว่าตอนนี้น้ำยางเฮาออกหลาย ออกดีเนาะพี่น้อง ปีนี้เฮาได้ใส่ปุ๋ยให้ความอุดมสมบูรณ์ให้มันแล้ว น้ำยางมันก็ไหลออกดีเนาะ เฮาก็สามารถสร้างรายได้ สร้างรายได้เลยเนาะครับผม ว่า 1 อาทิตย์นี่เฮาสามารถนำไปขายสร้างรายได้ ตอนนี้ก็สิพาพี่น้องกลับบ้านเนาะครับผม ไปกินข้าว พู้นรถจอดอยู่พู้นเนาะ กินข้าวแล้วก็สิออกมาหยอดน้ำกรดเนาะพี่น้อง รับสมัครผู้ใดว่างๆ ก็มาซ่อยหยอดน้ำกรดครับ เต็มแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้บ่สามารถสิกรีดใส่ได้อีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮาบ่เปลี่ยนยาง หรือว่าบ่เปลี่ยนกะโป๊ะ หรือว่าเฮาต้องดึงยางออก เฮาจั่งกรีดใส่เนาะ เพราะว่าเป็นมีดที่ 3 เนาะ สำหรับสวนนี้เนี่ย มีดที่ 3 แล้ว สามารถนำไปขายสร้างรายได้แล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งสวนยางคือเก่าละ ตอนเช้าๆ เพราะว่าบ่ค่อยได้พาพี่น้องชมสวนยางเนาะ อันนี้แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งกรีดเนาะครับผม อันนี้ก็สิเต็มแล้วเนาะพี่น้อง แบ่งครึ่งกรีด ตอนนี้ยังหยดติ่งๆ อยู่ เพราะว่าเฮากรีดตั้งแต่ตอนตี 5 เนาะ มื้อนี้ก็มาซ้ำเช้า บางต้นก็ยังไหลอยู่เนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นสวนยางพาราที่เฮาทำไว้เมื่อหลายปีก่อนเนาะครับผม แต่ก่อนผมก็มานอนไฮ่นอนนา อันนี้เป็นเถียงนาเนาะครับผม ตอนนี้มันฮ้างไปแล้วเนาะพี่น้อง เป็นเถียงนาที่เคยเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ อันนี้เป็นเล้าไก่เนาะครับผม เป็นเล้าไก่ อันนี้ก็เป็นเถียงนา มันฮ้าง รื้อออก เพราะว่าปลวกกินเนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่ค่อยได้อยู่ประจำ ปลวกก็กินก็เลยรื้อออก เดี๋ยวนี้ไปอยู่อีกพู้น อีกเถียงหนึ่งเนาะ สำหรับเถียงนี้ก็บ่ค่อยได้อยู่แล้ว เป็นเถียงนาร้างนะครับผม อันนี้ก็มีแกบไว้ใส่ มีฝุ่น มีแกบ มีฝุ่นไว้ถ้าใส่ต้นไม้เฮาเนาะ ไว้ใส่สวนยาง ต้นนี้ก็ออกพอสมควรนี่เนาะพี่น้องเนาะ ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเค อันนี้ก็เป็นหมากกะทันเนาะ อันนี้เป็นหมากกะทัน ต้นหมากกะทัน ปลูกไว้ยังบ่สุกเนาะพี่น้องเนาะ กำลังจะสุกแล้วล่ะ เด้ มีอยู่ลูกหนึ่งเนาะ หมากกะทันสองลูก อันนี้สามารถกินได้แล้วเนาะพี่น้อง สองลูก ได้มาสองลูก มือกะดำเด้อพี่น้อง ชาวไร่ชาวนากะสิประมาณนี้เนาะครับผม บ่คือเพิ่นผู้อยู่ในห้องแอร์เนาะครับผม ทำงานสบายๆ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่ง อันนี้เป็นห้องน้ำเนาะครับผม ห้องน้ำผู้ข้านี่ล่ะ เฮ็ดไว้หลายปีแล้วเนาะพี่น้อง เฮ็ดไว้ตั้งแต่ปี 2554 เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เขียนไว้ 2554 หลายปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ 54 ปีนี้ก็ 68 เนาะครับผม หลายปีดีดักแล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ฮังมดแดงเนาะ ก็กำลังเป็นฮังเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งสวนยาง ต้นน้อยๆ เนาะครับผม ต้นน้อยๆ ก็เต็มเนาะครับผม อันนี้ 3 มีดเนาะครับผม 3 มีด เต็ม บางคนก็สิว่า ต้นใหญ่กับต้นน้อย อันใดออกดีก็สมควรเนาะครับผม ต้นน้อยก็ออกสมต้นน้อยเนาะครับผม ต้นใหญ่ใหญ่แบบนี้ก็ออกดีเนาะครับผม อันต้นน้อยๆ เพิ่นก็ออกส่ำเพิ่นต้นน้อยแหละเนาะพี่น้อง บ่รู้ว่าสิว่าจั่งใด ต้นใหญ่มันก็ออกดี แต่ว่าต้นน้อยๆ มันก็ออกส่ำมันพอออกได้เนาะ อันนี้ยังหยดติ่งๆ เลยเนาะพี่น้องเนาะ เวลาก็ 3 โมง 4 โมงละ ตอนนี้ก็สิกลับบ้านไปกินข้าวเนาะ ผมขออนุญาตปิดคลิปเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้รับชมก็ขอบบุญขอบคุณเนาะครับผม สำหรับผู้ที่ติดตามเนาะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับผม